ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ Stanley Fatmax นะครับ นี่คือสว่านกระแทกไร้สายนะ ชื่อรุ่นนะครับ SBD เจ็ดหนึ่งหก ดี สอง ที นะครับดูสเปคคร่าวๆเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยกันนะ ตัวมันเล็กนะครับ ตัวนี้ความเร็วรอบ สอง ระดับนะครับ เบอร์ หนึ่ง อยู่ที่ หกร้อย รอบนะครับ เบอร์ สอง อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบ แล้วก็จับดอกนะครับได้ สิบสาม มิล ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตร แบตที่ให้มานะครับเป็น สอง แอมป์สองก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์อีกหนึ่งอัน มอเตอร์เป็น brushless นะครับ มากับกล่องแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องเป็น stack ก็ง่ายๆนะครับ สามารถเอาไปซ้อนได้นะครับครับ ไม่ว่าจะของแบรนด์ Stanley เองหรือจะไปซ้อนกับ DeWalt นะครับ ซ้อนได้หมดเลย อ่านี่ใหม่จริงนะยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลย อ่าเปิดนะครับแฟบก็มีคู่มือนะครับ คู่มือใช้ได้ สอง ตัว เจ็ดหนึ่งสี่ กับ เจ็ดหนึ่งหก มีแบตนะครับ สอง แอมป์นี่แบต สอง แอมป์สองก้อนนะครับ แท่นชาร์จรุ่นใหม่จะเป็นแท่นชาร์จขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมาก ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับนี่ แฟบ โอ้สวย อืมทรงกำลังดีนะตัวนี้นะครับ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เป็นสว่านกระแทกด้วย อ่านี้มาดูหน้าตาเขานะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมนะ Stanley Fatmax เหลืองดำแล้วก็มีเทา แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเน้นเหลืองกับดำเป็นพิเศษนะครับ ตัวเทานี่จะน้อยลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อนๆนะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นสีเทา แต่เดี๋ยวนี้จะออกเงินเงินเห็นไหมสีดำนี้เป็นยางนะครับ ยางกันกระแทกนะ ตรงนี้เป็นยางนะ แต่ตรงนี้พลาสติกนะดำตรงนี้ ปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ ปรับได้เลยนะ นี่ยังไม่ได้ใส่แบตนะ ก็ปรับง่ายนะ ปรับง่าย ด้านหน้านะครับ มีสัญลักษณ์ของค้อนนะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นสว่านกระแทกนะครับ แหวนปรับคลัตช์ตัวนี้นะครับ ได้ตั้งแต่หนึ่งนะจนถึง สิบห้านะครับ แล้วเลย สิบห้า มาก็จะเป็นโหมดเจาะ แล้วเลยโหมดเจาะก็จะเป็น โหมดกระแทกแบบนี้ เสียงไม่ดังนะ กรุบกรับกรุบกรับ แล้วก็หัวจับด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติกนะ ซึ่งผมชอบกว่าเหล็กนะ แล้วก็หัวจับดอกนะครับ สิบสาม มิลนะ ตัว grip นะครับ ยังเป็น grip ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมานะครับสำหรับเครื่องมือนะ grip ของ Stanley Fatmax DeWalt ยังสู้ไม่ได้นะสำหรับผมอะนะด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ไฟ แอล อี ดี มาอยู่ตรงนี้ ภาพรวมนะ เป็นสว่านแบบง่ายๆเลย ชิวๆเลยนะครับ ถ้าเราจะหยิบสว่านสักตัวผมก็จะหยิบตัวนี้อะไรประมาณนี้ไม่ต้องใหญ่โตมากนะครับ แรงบิดก็ไม่ต้องเยอะประมาณ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ไม่หนักมาก แทนที่เขาจะให้ สี่ แอมป์มา หนึ่ง ก้อนใช่ไหม เขาให้ สอง แอมป์มา สอง ก้อน เพราะว่าเขาตั้งใจให้ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่เบานะสบายแล้วก็หยิบใช้ได้สะดวกนะใช้ง่ายนะครับ นี่คือจุดประสงค์ของเขาเลย อันนี้อยู่ที่เบอร์สองนะ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบนะ เสียงเบามากนะ อ่ะตัวเบอร์หนึ่งนะครับ หกร้อยรอบ นะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ไฟสว่างอยู่นะเห็นไหมเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับไปอันนี้ผมใส่กระดอกไขควงนะครับ นิ่งนะ ความนิ่งถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้สกรูนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ผมจะใช้นะคลัตช์ที่เบอร์หนึ่งนะครับนะแล้วก็เกียร์หนึ่งนะก็คือเบาสุดแล้ว ดูซิว่าสกรูตัวเล็กแบบนี้นะครับ จะสามารถควบคุมได้ประมาณไหนนะครับ อ่าอยู่ที่ตรงนี้เองนะครับ เกียร์หนึ่งนะถือว่าคลัตช์โอเคนะค่อนข้างอ่อนนะครับ เห็นไหมไขออกยังไม่ค่อยจะออกเลย นี่คือเบอร์หนึ่ง อ่าย้ายที่นะ ผมปรับไปที่สักเอ่อเบอร์สี่ไปนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมพอดีเลยอ่ะสกรูสามนิ้วนะครับคลัตช์ผมปรับไปที่เบอร์หกนะ อ่านี่ผมกดสุดเลยนะกดสุดเลยมันอยู่ที่หกร้อยรอบแล้วก็จะเห็นว่ามันสามารถลงไปได้แบบสบายๆไม่ดีดไม่อะไรเพราะว่ารอบมันไม่สูงมากรอบกำลังดีไว้ง่ายอ่ะทีนี้มาดูตัวสกรูยิงไม้นะครับสกรูยิงหลังคาอันนี้ผมปรับไปสักเบอร์สิบเอ็ดอ่ะดูซิจะลงไหมนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ะสิบเอ็ดอยู่ประมาณนี้แล้วผมปรับไปที่สิบห้าเลยนะครับ โอ้ยังลงได้อีกนะเนี่ยสิบห้ายังไม่แกลกนะครับนี่ยังลงได้อีกนะอ่ะทีนี้มาดูที่ตัวนี้ diameter ประมาณเก้ามิลผมปรับคลัตช์อยู่ที่สิบห้าส่วนใหญ่นะสว่านที่แรงบิดประมาณหกสิบนิวตันเมตรเนี่ยนะครับถ้าใช้โหมดคลัตช์จะลงไม่สุดนะครับจะอยู่ประมาณสักหนึ่งส่วนสาม สองส่วนสามแล้วแต่รุ่นนะครับอ่าลองดูซิว่าตัวนี้จะอยู่ที่ตรงไหนนะครับไปหนึ่ง สอง สาม โอ้ ลงสุดเลยครับแสดงว่าที่สิบห้าเนี่ยแรงบิดสูงมากนะแสดงว่าเขามั่นใจกับกลไกภายในมากนะเพราะคลัตช์เนี่ยมันเป็นตัวช่วยไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเสียหายนะนะสกรูตัวเนี้ยลงสุดเลยนะครับโดยที่ยังอยู่โหมดคลัตช์ไม่ต้องโหมดเจาะด้วยซ้ำนะครับเบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์สิบห้านี่คือเบาสุดจนถึงแรงสุดได้เลยนะครับใช้ได้นะโหมดคลัตช์อ่ะโอเคเจาะไม้นะครับผมใช้กระดอกเจาะตัวเดิมนะครับยี่สิบห้ามิลแล้วก็ผมจะลองที่เกียร์สองก่อนเกียร์สองเนี่ยความเร็ว หนึ่งพันเก้าร้อย รอบนะครับแต่แรงบิดเนี่ยมันจะสู้เกียร์หนึ่งไม่ได้ส่วนใหญ่นะตัวอื่นที่ผมลองที่เกียร์สองเนี่ยก็จะลงไปประมาณสักมิลนึงนะครับดูซิว่าตัวนี้นะจะเป็นยังไงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม เหมือนกันครับ เห็นไหมนิดเดียวอันนี้เป็นทุกตัวนะครับอ่ะทีนี้ลองมาที่เกียร์หนึ่งจะเป็นแรงบิดสูงสุดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้สบายครับ อ่ะ รอบไม่สูงมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆสบายๆอ่ะลองอีกลูก เห็นไหมง่ายๆเลยครับเจาะไม้พวกนี้สบายๆอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูเจาะเหล็กเจ็ดมิลนะครับดูความตรงนะ ตรงแนวครับ นะจับดอกไม่มีปัญหาแน่นอนนะแล้วผมใช้ที่เกียร์สองอันนี้เหล็กหนาหกมิลนะครับหนึ่ง สอง สาม กดน้ำหนักได้นะครับ เหมือนคนงัดข้อเคยเห็นไหมคือโน้มทั้งตัวนะครับ อ่าเมื่อกี้ที่มันหยุดนะครับคือแบตหมดนะเนี่ยแบตมากับเครื่องนะครับแบตหมดอาการแบตหมดก็คือไฟตรงนี้จะกระพริบบอกนะครับอ่าตอนนี้เปลี่ยนละ มันจะทะลุอยู่แล้ว เนี่ยเรียบร้อยเมื่อกี้แบตมันหมดกลางทางนะครับอ่ะลองให้อีกรูนึงตรงนี้ เนี่ยทะลุแล้วนะนี่ผมโน้มตัวแบบเหมือนคนงัดข้อเลยนะโน้มทั้งตัวเลยนะครับย่อขาเลยตอนนี้ทะลุแล้วนะครับแต่ว่าดอกผมเนี่ยเป็นดอกสองชั้นมันทะลุตรงกลางนะครับที่เหลือเนี่ยมันยังอยู่เพราะงั้นเนี่ยผมจะค่อยๆกดเพื่อไม่ให้ตัวดอกเนี่ยมันติดกับเหล็กที่เป็นเศษอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมมันติด อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญนะเบอร์สองนะผมยังสามารถกดน้ำหนักตัวนะครับลงไปได้แบบเต็มเหนียวเลยนะผมนะผมหนักร้อยกว่าโลนะใช้ได้ครับใช้ได้ confirm เลยเจาะเหล็กได้แน่นอนเจาะปูนนะครับอันนี้คือปูนหนาหนาประมาณสุดดอกแบบนี้เลยนะครับตัวปูนนะมีแค่หินทรายแล้วก็ปูนนะครับไม่มีอิฐดันไปที่โหมดกระแทกนะครับแล้วก็อยู่ที่เกียร์สองไปนะครับนี่ดอกเจาะปูนขนาดแปดมิลนะครับหนึ่ง สอง สาม โห สุดยอดครับรูนี้เป็นรูที่แบบเจาะนานมากนะติดหลายขยักเลยนะรูเนี้ยตัวนี้นะครับอัตราการกระแทกนะ สามหมื่นสองพันสามร้อย บี พี เอ็ม นะคือละเอียดยิบเลยอะกดเข้าไปนี่รู้เลยว่ามันกระแทกไวมากนะครับอ่ะ ผมเดานะว่าบริเวณเนี้ย มันเป็นริมอ่ะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมีหิน เต็มเลยเหมือนหินมันมากองอยู่โซนเนี้ยเยอะมากเลยเนี่ยตรงนี้ยังหินเต็มเลยนะครับไม่เหมือนเราเจาะตรงกลางนะเจาะตรงกลางเหมือนเหมือนแบบเจาะง่ายกว่านะตรงนี้เหมือนหินมันมากองเยอะแล้วคุณจะเห็นว่ามันมีหยุดบ้างหมุนบ้างเพราะว่าผมกดน้ำหนักตัวลงไปนะกดแบบกดแรงมากอ่ะจนดอกมันหยุดอ่ะแต่คุณจะเห็นว่าดอกไม่หลุดนะพอมันเจอจุดที่แรงบิดเนี่ยมันสู้ไม่ไหวอ่ะมันจะหยุดการหมุนของตัวนี้แทนกันตัวมอเตอร์ไหม้อ่ะไว้ง่ายไปดีกว่าไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับโหเหนื่อยเลยเมื่อกี้เจาะปูนนี่คือเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าผมเดาว่าตรงโซนนั้นนะที่ผมเจาะนะครับน่าจะเจอแบบหินหลายชั้นเลยนะครับเพราะว่าพอเจาะลงไปเนี่ยจะรู้สึกมันจะมีตื้ออยู่บางช่วงนะครับคือน่าจะเจอหินเจออะไรที่แบบมันแข็งมากๆนะครับกดเต็มที่นะกดลงไปที่ตรงเนี้ยจะเห็นว่าดอกมันนิ่งเป็นบางช่วงซึ่งดอกนิ่งเนี่ยทีแรกผมนึกว่าเอ้ยมันหมุนจนดอกจะหลุดหรือเปล่าสรุปดอกไม่หลุดนะครับผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่าไอ้ที่มันนิ่งเนี่ยเพราะว่ามอเตอร์มันหยุดการขับเคลื่อนตรงส่วนนี้นะครับเหมือนเป็นระบบคลัตช์เวลามันเจอแรงบิดที่มันเกินเนี่ยมันคลัตช์จะทำงานใช่ไหมเครื่องมันจะไม่หมุนต่ออันนี้น่าจะเหมือนกันเลยระบบกระแทกพอผมกดแรงกดมากๆนะครับจนตัวดอกเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะครับเจอแบบแรงต้านจากตัวปูนนะแล้วก็น้ำหนักที่กดลงไปของผมเนี่ยนะครับหยุดการหมุนของสว่านเอาไว้กันมอเตอร์ที่จะไหม้ดอกเลยไม่หลุดออกจากหัวจับสว่านซึ่งมันจะแตกต่างกับสว่านตัวอื่นที่พอเจอแรงกดเยอะๆเนี่ยทำให้ตัวดอกเนี่ยอยู่นิ่งตัวสว่านยังหมุนอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ตัวหัวจับเนี่ยหมุนคลายทำให้ดอกสว่านหลุดแต่ตัวนี้ไม่มันจะหยุดไว้ก่อนคือหยุดหมุนไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าฝืนหมุนอยู่อันนี้โอเคมากนะแล้วก็ตัวปูนที่เราไป test เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ปูนบ้านนะซึ่งสว่านตัวเล็กแบบนี้นะครับคือหกสิบห้านิวตันเมตรเนี่ยมันเหมาะกับงานบ้านนะครับเจาะปูนที่ข้างในเป็นอิฐอะไรพวกนี้นะจะสะดวกแล้วก็ง่ายมากนะครับแต่ตัว test นี่คือ test ให้ดูว่าเฮ้ยมันเจาะหนักๆเจาะได้นะนี่แล้วแถมเซอร์ไพรส์มีระบบตัวนี้มาให้ด้วยนะครับไม่ค่อยเจอกับเครื่องตัวอื่นๆนะระบบนี้นะครับนะครับส่วนอื่นเนี่ยโอเคหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้คลัตช์นะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบห้านะครับส่วนเจาะลงเจาะเหล็กสบายครับนะเป็นสว่าน basic ตัวเริ่มต้นตัวหนึ่งของทาง Stanley ที่น่าใช้และเนี่ยใช้กับแค่แบตสองแอมป์เท่านั้นเองนะครับกำลังกำลังก็เหลือเฟือแล้วนะครับอ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับราคานะมีทั้งตัวเครื่องนะครับแบตสองแอมป์สองก้อนนะครับแท่นชาร์จนะครับ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์นะครับแล้วก็กล่องนะ stack นะครับที่สามารถเอาไปซ้อนได้ทั้ง Stanley แล้วก็ DeWalt นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะใส่โค้ดได้อยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน สี่พันหนึ่ง เท่านั้นเองความอึดถึกทนนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะจากที่ลองเนี่ยงานหนักทั้งนั้นเลยนะครับที่ไปลองเนี่ยใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างนะครับเข้าไปหาซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แจ่มนะเจาะปูนนี่ไม่น่าเชื่อนะมีแบบนี้ด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย